เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ สภาพวิ้งๆเลยนะครับ VIP ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ แม็กก็สวยยางดอกดีครับ สีสันสวยงามภายในก็ VIP นะครับ คันนี้เป็น Nissan Neo ครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ครับ ปี สองพันสาม ครับ สีเดาขออภัยนะครับ สีดำเงางามนะครับ สวยงามสีโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถบ้านนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนๆนะครับ ใช้ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ฟิล์ม Hi-Cool นะครับผมทั้งคันเลยนะครับ ภายในนะครับ ภายในสุดหรูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ดูก่อนรอบๆคันก่อนนะครับ สีสวยงามๆทั้งคันครับ แม็กสวยยางดอกดีครับ ภายในนะครับเป็นสีครีมตัดกับลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก มีไฟตัดหมอกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ เครื่องเสียง ยู เอส บี เบาะหนังสวยๆนะครับ สีครีม สวยสะอาดนะครับ เล่มเอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ภาษี หกห้า ครับ กันยานะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ หลายเดือนนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ นี่ครับห้องเครื่องนะครับ สวยๆ เดิมๆ เรียบๆนะครับ สภาพดีเลยนะครับ หน้าหลังสวยครับผม ไม่มีชนหนักครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ